สวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่องแอดหนุยนะครับ คลิปนี้จะพาท่านมาพบกับใบตรวจนะครับ เรียงเบอร์เจ็ดเซียนนะครับเจ็ดเซียน ซึ่งเป็นใบตรวจอีกอันหนึ่ง นะครับที่มีคุณภาพพอสมควร เลยทีเดียวนะครับ งวดนี้ เจ็ดเซียนนะครับ ตรงเลขขอให้เฮง เนี่ยงวดนี้ให้ที่เจ็ดนะครับ เลขเจ็ด งวดที่ผ่านมาให้สองนะครับ เลขนิ้วมือเซียนเขาเนี่ย แต่ไม่เข้านะ ทำให้ผมหลงทางไปเหมือนกันแต่งวดนี้เจ็ด คิดว่าน่าจะอยู่นะน่าจะเอาอยู่เจ็ดงวดนี้ มีแววมากนะครับ หลวงปู่ ให้หนึ่งกับห้า นะครับ ไม่หนึ่งก็ห้าถ้าหนึ่งมาหนึ่งสี่หนึ่งเก้า ห้ามาก็จะเป็น เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ด แปดนะครับ งวดที่แล้วให้ศูนย์กับหก นะครับศูนย์กับหกงวดที่แล้วไม่เข้านะครับเพราะหวยออกสี่สี่ กับเก้าแปด นะครับ ศูนย์กับหก ออก สี่สี่กับ แปดเก้า ไม่มาให้เห็นนะครับ งวดนี้ให้หนึ่ง กับห้า ผังเลขให้ห้ากับหกนะครับ ถ้าพูดไปแล้วชนเลขล่างของผังเลขที่ห้ากับหก ห้านะครับ ดูไว้นะครับอาจจะชี้ไปที่เลขห้าหรือเปล่า เพราะเจ็ดเซียนนี้ก็ลือลั่นไปในทางเลขล่างนะครับ นิ้วมือไปที่เจ็ด นะครับ เลขเจ็ดเซียน อยู่ที่สี่นะครับ เลขเก้าเก้า อยู่ บนนะช่องนี้บน เก้าเก้าบนดวงอยู่ที่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามบนนะครับตัวนี้ให้สี่ กุหลาบแดงล่าง สองห้าแปดนะครับกุหลาบแดง Vip เจ็ดเซียน Vip ล่างเจ็ด อันนี้สองห้าแปด Vip เจ็ดเซียนเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปดหรือเปล่า อยากให้มุ่งไปที่ ล่างนะครับดูเจ็ดเซียน เพราะเขาแม่น ดวงวันนี้ หนึ่งสี่ เจ็ดห้า นะครับหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็สี่หรือหนึ่งสี่ห้าเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เจ็ดเซียนบอกว่าน่าจะพลิกเลยทีเดียว นะครับ เจ้าเจ็ดเซียนหวยสด Vip นี่ก็ไม่เข้าบนนะครับ เจ้าเก้าเก้านี่ก็ห้าหกเจ็ด มันออกสี่สี่ ก็ไม่มี ตัวนี้ ออก เก้าแปดก็ยังไม่เข้าอันนี้ศูนย์ก็ยังไม่มา สี่ศูนย์สองสี่หก ก็ยังไม่เข้านี่เขาเรียกว่าพลิก พลิกครั้งแรกนะครับพลิกครั้งแรกของเจ็ดเซียนเลยทีเดียวนะครับ หน้านี้ไม่เข้าสักตัว มาดูงวดนี้ ผมมองไปที่ อยากให้ดูเลขล่างเพราะเขาแม่นล่าง อยู่ที่ห้าสองแปดแล้วก็เจ็ด ชนหน่อยนึงก็คือห้ากับเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดนะครับ ผังเลขอยู่ที่หกห้ากับหก เพราะฉะนั้นผังเลขอยู่ที่ห้ากับหก ชนที่ห้า เพราะฉะนั้นเลขล่างน่าจะมองไปที่ห้านะครับ เอฟ ซี งวดนี้ นะครับ ต่อมารูปเทวดานะครับรูปเทวดาอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งเก้านะครับ บัวหลวงสอง นะครับสองหนึ่ง สองสี่ เพชรนพเก้า สี่ห้านะครับ สี่ก็หนึ่งสี่สองสี่ห้าก็เจ็ดห้ากับแปดห้านพเก้านะครับ ราชาโชคหนึ่ง ทองคำนำโชคสอง แล้วก็เจ็ด สองสี่สองห้า เจ็ดห้าเจ็ดเก้า สองกับหนึ่งนะอันนี้ก็สอง สี่ห้าแล้วก็เจ็ด นะครับ ดูสี่เจ้านี้ก่อน งวดที่ผ่านมา ลูกเทวดา สองนพเก้าหก เข้าบัวหลวงนะครับเข้าบัวหลวงเจ้าเดียว นะครับ บัวหลวงงวดนี้สองนะครับ จะเป็นสองห้าสองหกหรือเปล่านะ ถ้าสองมาล่างนะครับ นี่ก็ยังสองอยู่นะ สองสี่สองห้า สองหกสองห้าไม่มีนะครับ ต่อไปดูคลังเลข อันนี้ฝั่งนี้เป็น เลขบน คลังตัวเลข ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยหนึ่งสองสามสี่ สิบหนึ่งสองสามสี่หน่วยก็อยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ เอาสิ <laughs> ต้องโดนให้ได้อ่ะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ต้องมีโดนให้ได้ นะครับ คลังเลขอยู่ในส่วนของคลังเลขเหมือนกันสี่กับเก้า หนึ่งสี่สองสี่หนึ่งเก้าสองเก้า นะครับ เจ็ดเซียนถอดรหัส ถอดรหัสล่างนะ อยู่ที่ศูนย์หนึ่งสี่หก เขาให้ทุกงวดนะครับศูนย์หนึ่งสี่หกเนี่ย งวดที่แล้วเข้าสี่สี่ แต่แปดเก้าไม่มี ตัวนี้เขาก็ให้ทุกงวดนะครับ แต่ที่เปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนอยู่ที่ฝ่ามือเขา งวดนี้อยู่ที่สองหนึ่ง สี่ เจ็ดห้า สองหนึ่งสี่เจ็ดห้านะครับ เจ็ดเซียนบน หนึ่งสองสาม สี่ งวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมา เลขออก สี่สี่นะ เข้าตัวเดียวนะสี่สี่ ถอดรหัสล่าง นะเข้าเก้า แปดเก้า พวกนี้ไม่เข้านะครับ ห้าสี่สี่ก็ยังติดแค่หลักร้อยนะครับ ตัวนี้ห้าสี่สี่ สี่ห้า ห้าหกเจ็ด ก็ไม่ติดนะครับเป็นประวัติการของเจ็ดเซียนเขาไม่เข้าเลย แต่งวดนี้เขา น่าจะมั่นใจอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บนนะบน เลขผมอยู่ที่สี่ห้าหกแล้วก็เจ็ด นะ ถ้าบอกว่าชนชนที่เลขสี่ ตัวเดียว ชนที่เลขสี่ เพราะฉะนั้นถ้าสี่ มันชนเยอะไม่สมมุติไม่มาเนาะ ที่เหลือมันก็จะเป็นห้าหกเจ็ด ก็ลองเอา เจ็ดนะ เอาเจ็ดมาใส่ดูเจ็ดมาจากปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองและก็เจ็ดสามนะครับ เอาเลขล่างจากผังเลขมาใส่ห้าหกก็จะเป็น ห้าสอง ห้าสาม ห้าหนึ่ง หกสอง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แต่เขาบอกเป็นบนบนก็น่าจะเป็นสี่กับเจ็ดนะครับ เขาเดินสี่เลยนะครับงวดนี้ น่าสนใจมากนะครับ ต่อมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ลูกเทวดาให้เจ็ดนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า บัวหลวงเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะครับ รวย ก็เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ด ห้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ชนที่เจ็ดห้านะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นเจ็ดกับแปดนะ เจ็ดสอง เจ็ดห้า แปดสอง แปดห้า หลักสิบล่างอยู่ที่สอง สาม เจ็ดแปด สอง ห้า เจ็ดแปด งวดนี้แปลกๆนะครับ ฝั่งนี้เดินเจ็ดหมดเลยนะ เจ็ดหมดเลยนะเจ็ดกับแปด เพราะฉะนั้นฝั่งบนก็ยังมีเจ็ดนะฝั่งล่าง ฝั่งบนมีสี่นะ ถ้าเดินถ้าดูตามตัวนี้จะมีสี่นะฝั่งบนเนี่ย สี่ สี่ สี่นะ แต่ฝั่งล่างนี่ เจ็ดทุก เจ้าเลยนะครับเจ็ดทุกเจ้าเลย มีเจ้าเนี้ยที่เป็นสองห้าแปด สองสองสองห้าสองแปด สามสองสามห้าสามแปดเจ็ดก็ยังมาติดตัวสุดท้าย เจ็ดสองเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ถ้าดูตามนี้นะโครงสร้างตามนี้ มันก็เราก็น่าจะมองไปที่เจ็ดบนเจ็ดล่างนะ ประมาทไม่ได้เลยเลขเจ็ดเนี่ย ถ้ามาอย่างนี้นะ ถ้าเขาให้อย่างนี้ก็แสดงเขามั่นใจอะนะ ถ้าดูอย่างนี้ ห้ากับหกเป็นของผังเลขนะ หนึ่งสี่สอง เป็นของ หลวงพ่อปากแดงมันไม่ชนกับเจ็ดเลยนะ เราจะจับตัวไหนใส่เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่ นะครับ เขาก็ยังอุตส่าห์ จับมาให้นะ แสดงว่าเขาก็ดูดูเหมือนกันกับเรานะ เจ็ดห้า เจ็ดห้าเจ็ดหก เนี่ย ส่วนใหญ่จะไปเจ็ดเนี่ยเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งเลขล่าง เราก็ต้องเดินไปที่เลขเจ็ดเข้าไว้นะครับ งวดที่ผ่านมาอย่างว่าแหละ ผิด ทั้งแผ่นนะผิดทั้งเล่ม ไอ้นี่เข้าสี่ก็เป็นสี่สี่แต่อยู่บนไอ้อยู่ล่างมันออกบนไป อันนี้ศูนย์ก็ไม่เข้าศูนย์ก็ไม่เข้าศูนย์ก็ไม่เข้าเด่นมากเลยศูนย์งวดที่แล้ว นี่ แต่มันมาออก แปดเก้า นะครับ ดู เดี๋ยวจะว่าถ่ายไม่ครบหน้า เอฟ ซี บางท่านว่าโอ้ยถ่ายทำไม ไม่ครบ ถ่ายครบครับ ดูให้หมด เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะแอดดูหน่อย ครับบอกได้เลยนะครับว่าตรงไหนผิดพลาดขอดูตรงไหนต้องขอโทษด้วย นี่คืองวดที่แล้ว ทีนี้งวดนี้อ่านี่งวดนี้ งวดนี้เขาเดินเจ็ดนะ ลูกเทวดาเจ็ดล่างนะฝั่งล่าง บัวหลวงเจ็ดนะรวยเจ็ด อันนี้ก็คงจะมาจากบัวหลวงนั่นแหละหรือหรือเจ็ดเซียน Vip ตรงนี้นะ ของคลังตัวเลข ฝั่งบนเขาให้สี่กับเก้าฝั่งล่างเขาให้ เจ็ดกับแปดนี่คือคลังตัวเลขเขาฝั่งล่างเลขท้าย สองสามเจ็ดแปดนี่ อันนี้ก็สองห้าเจ็ดแปด อยากให้ดูตรงเจ็ดกับแปด เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ สี่เก้า ปรากฏเขามีสี่ตัวเดียว เก้าไม่มานะครับแต่เดินสี่สองหนึ่งห้า ครับครบ มีสี่ไหม ตัวนี้ที่เคยเข้า นะ งวดที่แล้วเข้าเก้าแต่งวดนี้เข้าสอง แต่เขาบอกถอดรหัสล่างนะครับถอดรหัสล่าง หนึ่งสี่ เจ็ดห้า เอาสองมาใส่เจ็ดสองหรือเปล่านะ เจ็ดสองหรือเปล่างวดที่ผ่านมา แปดเก้าไม่ติดนะติดแต่เก้าตัวเดียวห้าตัวนี้มาตัวเดียว ถ้ามันมาตัวเดียวก็ให้มองไปที่เลขเจ็ดนะมาจากไหนมาจากตัวนี้แหละครับ เลขล่าง เขาให้ถอดรหัสล่าง นี่ก็น่าคิดนะ นี่อีกอันหนึ่ง คือผมชอบตัวนี้ <laughs> มีงวดที่แล้วไม่เข้าเท่านั้นเอง งวดนี้นะ ให้มองไปตัวนี้แหละอย่างไงก็ต้องมาตัวนี้แหละเพราะว่ามันชนกันทั้งหมด มีงวดที่แล้วเท่านั้นนะที่เขาพลาดนะ มันออกแปดเก้า ให้เดินมาหมดเลยขาดแปดตัวเดียวไม่งั้นก็โป๊ะเชะนะครับ งวดก่อนหน้าโน้นเข้าไหมล่ะ แปดห้า นี่แหละถึงบอกว่ามีงวดที่แล้ว พลาด นี่มีงวดนี้พลาด งวดต่อมางวดที่จะถึงนี้ไม่พลาด ผมเชื่อว่าไม่พลาดเพราะอะไรเพราะ เขาเคยเข้า ประวัติเขาดี ตัวที่จะเอามาเสียบก็น่าจะเป็นตัวนี้ นี่แหละ เจ็ดสองเจ็ดห้า ดูดีๆนะครับผมว่างวดนี้น่าจะมีให้ลุ้น สำหรับเจ็ด สี่นะครับเจ็ดกับสี่ มันจะเป็นเจ็ดสี่เหมือนปากแดงศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะนี่ จึงอยากให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เก็บไว้เป็นข้อมูล ไว้ใกล้ๆวันออกดูหลายๆฉบับก่อนแล้วผมจะ นำมาสรุป ให้ท่านได้ชมนะครับ นี่คือหนังสือเจ็ดเซียนนะครับจากช่อง แอดหนุยคุยเรื่องหวย หรือแอดหนุย channal นะครับ อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้นำมาดู ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องแอดหนุย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของ เรียงเบอร์เจ็ดเซียนนะครับที่ให้ตัวเลข ดีๆ หวังว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็คงจะทำ สถิติ ได้ดีต่อไปนะครับ กราบขอบพระคุณครับให้ท่านร่ำๆรวยๆก็แล้วกัน และสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับทุกท่านก็ขอให้โชคดีปีใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่องแอดหนุยไว้นะครับ ท่านจะได้มีโชค เหมือนกับคนอื่นๆงวด สองสาม งวดมาแล้วนะที่ แอดหนุยทำให้ เพื่อน เอฟ ซี หลายคน มีตังใช้ ช่วงปีใหม่ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ